หกร้อยสิบเอ็ด รูปภายในไม่เป็นรูปายตนะนั้นเป็นไฉน จักขายตนะ กายายตนะ รูปทั้งนี้เรียกว่ารูปภายในไม่เป็นรูปายตนะ รูปภายนอกที่เป็นรูปายตนะนั้นเป็นไฉน รูปใดเป็นสี อาศัยมหาภูตรูปสี่ ละถึงนี้เรียกว่า รูปบ้าง รูปายตนะบ้าง รูปธาตุบ้าง ละถึง รูปภายนอกที่ไม่เป็นรูปายตนะนั้นเป็นไฉน สัททายตนะ ละถึงกับพระริงการาหาร ละถึง หกร้อยสิบสอง รูปภายในไม่เป็นสัททายตนะ ละถึงไม่เป็นคันธายตนะ ละถึงไม่เป็นรสายตนะ ละถึงไม่เป็นโผฏฐัพพายตนะนั้นเป็นไฉน จักขายตนะ ละถึงกายายตนะ ละถึง รูปภายนอกที่เป็นโผฏฐัพพายตนะนั้นเป็นไฉน ปฐวีธาตุ ละถึง นี้เรียกว่า โผฏฐัพพะบ้าง โผฏฐัพพายตนะบ้าง โผฏฐัพพธาตุบ้าง ละถึง รูปภายนอกที่ไม่เป็นโผฏฐัพพายตนะนั้นเป็นไฉน รูปายตนะละถึงกับพระริงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปภายนอกที่ไม่เป็นโผฏฐัพพายตนะ